ช่วงซื้อง่ายขายง่ายได้โชคกับพริกแกงกนกวรรณ
วันนี้ครับผมมาอยู่ตลาดสดรวมใจนะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาตามหาร้านพริกแกงรสเข้มแล้วก็ร้านข้าวแกงรสเด็ดสองร้านจะมาเล่นเกมกันกับกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ มาถึงแล้วครับร้านพริกแกงรสเข้มนะครับวันนี้เรามาร้านหวานหวานยกกำลังสองเจ้าของร้านคุณหวานสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วพริกแกงขายมากี่ปีแล้ว
สิบห้าปีค่ะ
โอ้โหสิบห้าปีคุณผู้ชมนะร้านไหนที่ใช้ของเราเยอะสุดครับ
ค่ะ ร้านถุงเงินถุงทองค่ะพี่
ถุงเงินถุงทองถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปร้านเขาไปเยี่ยมแล้วก็ชวนมาเล่นเกมนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลพันห้าสู้ไหมฮะ
ค่ะ สู้ค่ะ
สู้ครับ เรามาถึงร้านข้าวแกงรสเข้มนะครับร้านนี้ชื่อว่า
ร้านถุงเงินถุงทองค่ะ
สวัสดีครับพี่เล็กใช้พริกแกงกนกวรรณไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ไหนดูซิโอ้โห วันนี้พร้อมเล่นเกมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันเย้กติกาง่ายๆนะครับถ้าผมบอกตะบวยให้ยก
ตะหลิว
ตะหลิว
ถ้าผมบอกตะหลิวให้ยก
กระบวย
กระบวย
เอาละพร้อมนะครับเตรียมตัวหนึ่งสองสาม
พร้อมค่ะ
ตะหลิว ตะหลิว อ้าวตะหลิวนี่ วันนี้ร้านชนะรับไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเย้ ร้านหวานๆนะครับส่วนร้านที่แพ้ไปรับรางวัลปลอบใจไปห้าร้อยบาทเย้ วันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวรรณนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้ร้านละหนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากนั้นนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนขายนะครับก็สามารถโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับผลิตภัณฑ์กนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ